สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาทไปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็กลับมาสู่หน้าจอปกติอีกครั้งนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสุ่ม Gacha หาน้องคามิล่าตัวใหม่ หรือว่าคามิล่าฟ้านั่นเองนะครับ และสำหรับผู้ช่วยของผมนะครับ <laughs> ตัวละครตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าผมหยิบออกมาในรอบกี่ปีก็ไม่รู้นะ จะเป็นคามิล่าสีแดงนะครับนี่เลยครับสำหรับตู้ที่เราจะสุ่มในวันนี้นะครับ และเงื่อนไขของผมในวันนี้ก็คือถ้าผมเปิดได้คามิล่าปุ๊บ ผมจะหยุดปั๊บเลยเพื่อนๆ ซึ่งผมก็บอกว่าจะไม่ต้องเปิดถึงการันตี หกร้อย เพชรนะ เพราะเพชรตอนนี้ของผมเนี่ยมีเพียงแค่ ห้าร้อยสามสิบ เท่านั้นนะครับ ผมก็อาจจะต้องตัดคลิปชั่วคราวแล้วก็ไปขุดหาเพชรมาเพิ่มก่อนนะ เราก็มาดู line up กันซะหน่อยสำหรับ line up เนี่ย rate ออก เอส เอส อาร์ นะครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมเลย ซึ่งตัวละครในตู้เนี่ย อืมอืม บอกเลยว่ามันเป็นตัวละครรุ่นเดอะทั้งหมดเลยนะครับ เผลอๆน่าจะ ulti ตันหมดแล้วด้วยนะครับ โอเคก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามา ลุ้นกันเลยดีกว่าเพื่อนๆ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ คามิล่าออกมาเร็วหน่อย <laughs> ตอนนี้เนี่ยไม่อยากเสียตังค์เยอะ อื้อ ได้ไหมน้องล่า น้องล่า น้องล่าที่ไม่ใช่น้องล่านะ มา เฮ้ย สีทอง มีลุ้น ชนะ ไหม ลุง โอเคครับ สวยงามมากตัวแรก ไม่เป็นไร ไปต่อครับ ฮึบ เฮ้ย สกิปแดงหมูฮอก ได้เปล่า ได้เปล่า มาหน่อย มาหน่อย ลูกพี่ โอ้โห สีทองอีกแล้วอะ ได้ไหมอะทะลวง โอเค โอเคครับ ได้โปรด ได้บับเบิ้ลได้โปรด ได้โปรด ขอเถอะ จะสี่ปีแล้ว ตัวแรกเลย คามิล่า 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 โอเค เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้มัน คามิล่า ตัวไหน ตัวเก่าปะ ตัวใหม่มันต้องมี การ์ด buff ปะ No <laughs> คามิล่าแดง โอ้ my god ไปครับ โอ้โห ดีใจเกอร์เลย เอาใหม่ คราวนี้ขอคามิล่าฟ้าคามิล่าฟ้าได้โปรดเลนพาโบ เมื่อกี้ก็ให้ตามที่ขอแล้วล่ะ แต่มันไม่ใช่ขอสีฟ้าครับรอบนี้ได้โปรด โอ้ยให้ผมเฮเกอร์ได้ไหม เออฟาดไป ฟาดไปคามิล่าฟ้าคามิล่าฟ้า รอบนี้ฟ้ามาแน่ เห็นไหม ตัวเท่าไหร่ครับ โอเครอบนี้ตัวสุดท้ายเพื่อนๆเมื่อกี้เลาะตัวแรกคราวนี้ตัวสุดท้ายต้องได้แล้วมา ต่อไปตัวที่เก้าครับใกล้แล้วใกล้แล้ว มาหน่อยมาหน่อยเอาหน่อยเพื่อนเอาใจช่วยผมด้วย ตัวที่สิบเอ้ยถึงแล้วเหรอ
全部壊れちゃ
Oh no วาเลนติว่ายน้ำ
え。
เอาจริง เฮ้ยดาบรถเวท <laughs> โอเค จะบอกว่าผมหมดพลังกันนะเมื่อกี้แต่มันมาเพื่อนมันมาขอร้องได้โปรด please อย่าหลุดเลท ให้มันจบตรงนี้ได้ไหม ให้มันจบตรงนี้ได้ไหม ผมอยากเห็นจุดสิ้นสุด เออลอดเวน แยกร่างสมจริง full counter เพ แตก แตกครับมา โอ้โหลุงซ่อด้วยเดี๋ยว <laughs> ทองเยอะมาก อันที่เท่าไหร่เนี่ยมา ไล่เลยครับไซมอน ไทซู ขอร้องอย่าหลุดนะคามิล่า อุ้ยและ ยังไม่ใช่ ไปครับไปครับฮึบ อันนี้เปล่า อันนี้
ノブレス・オブリージュ、当然の結果よ。
Oh no eastin ทุกคน ทุกคน โอเค ได้ไหม โอเค เอาจริงมันไม่ถูกต้องเพื่อนๆคือตอนที่ผมเปิดคาเมล่าออกตัวนั้นนะผมกะจะตัดจบคลิปแล้วนะ <laughs> กะจะตัดจบแล้ว แล้วตอนนี้ผมทำอะไรอยู่ มา โอ้โหจะครึ่งการันตีแล้วเนี่ย ก็แหกไปสามแล้วเพื่อนๆตัวที่สี่เนี่ยมันต้องถูกแล้วจริงๆถ้าเลทมันมีอยู่จริงนะครับ เพชรผม ได้ไหม โอเค ครึ่งทางสามร้อยเพชร ไม่มา ไม่เป็นไรเพื่อนๆ เรามีการันตีอยู่ครับ โอกาสตั้ง สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่ได้ก็ไม่ใช่หรือเปล่า เอาจริง ใครมันใส่คามิล่าแดงไว้วะเนี่ย <laughs> ไป โอเค เรียบร้อยครับ คามิล่าฟาเกตโต yes โอ้โห บอกเลยเพื่อนๆ ตอนแรกผมนึกว่าวันนี้เนี่ยต้องถึงการันตีแล้วนะครับ ก็ได้มาแล้วครับสำหรับคามิล่าฟ้านะ มันเป็นตัวตีบอส guild ของเผ่าไม่ระบุนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เป็นสายฟรี หรือใครที่ไม่ได้เล่นคอนเทนต์ guild นะครับ จริงๆเนี่ยคามิล่าตัวนี้ข้ามได้เลยนะครับ เพราะตู้ สี่ ปีเนี่ยมันจะมาช่วงปลายเดือนนี้แล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ลุ้นเหนื่อยมากสำหรับใครที่ชอบนะครับ อยากจะเป็นกำลังใจง่ายๆเลยครับ เพียงแค่กดไลค์ subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่ผมโหลดคลิปใหม่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かし。